ที่ดินในประเทศจีนไม่สามารถซื้อขาดได้ 在中国土地是无变永久袂转个。在中国อยู่ในประเทศจีน 土地คือที่ดิน 无变永久袂转个，永久คือถาวร 袂转คือซื้อขาด ที่ดินไม่สามารถซื้อขาดได้เลย 因为土地是属于国家个，เพราะว่าที่ดินเป็นของประเทศ 在中国所有个土地拢是国家控制个。ที่ดินทั้งหมดถูกควบคุมโดยรัฐบาล 普通人民无变买土地个 ประชาชนทั่วไปไม่สามารถซื้อที่ดินได้ 只可租一样 สามารถเช่าได้อย่างเดียว 徛起个地方只可租70年，徛起个地方ที่อยู่อาศัย 只可租70年 สามารถเช่าได้ 70 ปีเท่านั้น 商业用地租期是40到50年。商业用地ที่ดินสำหรับทำธุรกิจ 租期是40到50年。租期คือระยะเช่า40到50年 เช่าได้ 40 ถึง 50 ปี 所以土地全部由政府决定，较好续期。ดังนั้นที่ดินทั้งหมดขึ้นอยู่กับรัฐบาลในการตัดสินว่าสามารถให้เช่าต่อได้หรือไม่
คนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน เน้นสนทนาแบบตลอดชีพนะคะ 老师มีคอร์สออนไลน์ ใครที่สนใจอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ